No, no.
เพราะว่าเขาวงกตนี่มันคดมันเคี้ยว บ่มีทางขึ้นไป ถอดเสียบไปเรื่อยๆอย่าหลงไปเป็นเดินได้ แต่คือเราเดินตรงๆนี่นะ คนจะเดินทางไกล โรคภัยไข้เจ็บน้อย นั่งนานเป็นอันตรายต่อกล้ามเนื้อ ยืนนานเป็นอันตรายต่อเส้นเอ็น เดินนาน เป็นอันตรายต่อกระดูก นอนนาน เป็นอันตรายต่อสันหลัง อันตรายต่อสมอง
เดินจงกรมนะครับ
อันตรายต่อตับ ต่อไตต่อไส้ต่อพุง
ก่อนทำวัดสวดมนต์
ศาสนานี้จึงชื่อว่าศาสนาพุทธ
วัดหนองว่าเท่า
เป็นศาสนาที่ตื่นอยู่เสมอ พุทธะ แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อยู่จังใด
ให้ธรรม100 รูป
ก้าวขาซ้ายย้ายขาขวา ก้าวขาซ้ายย้ายขาขวา ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง มีสติคอยระวังรู้ตัวเป็นอยู่เสมอ
นี่ครูบามาจากเนปาล ใช่
ยามถูกไป เป็นยางซ้ายก็เป็นยางขวา
ครูบา ครับ
ทำได้พลิกพลิกเมื่อเลยครับ เพราะว่าทำได้พลิกขึ้นหนึ่งอาทิตย์ ตามคำโบราณคำต้มโบราณ
นี่ก็เป็นร้านขาย บริการนะครับ
ข้ามกินมะขามป้อมธรรมชาติตะวัน
ให้ปลาเกลือง ค่ายยา
บางโพธิสามมือตายตาย มักจะตายตายแล้วจันท่อนสังเมา มักจันท่อนเมาแล้วถึงคมผันเมาน้ำ
ครูบาครับครูบา ทำความใจนี่ก็ครับ ครูบามาจากเนปาล ความภาษาไทยไม่รู้เรื่อง คนอยู่ไหนปั้น เดี๋ยวก็ลืมมาได้แล้ว
น้อย
มันดีกว่าที่ว่า ช่วยพักกัน มันก็อาการเรื่องนี้เรื่องการเกิด
ทนให้ได้วันละหนึ่งก้าวคู่ เดินไปสับไปสับมา หลบซ้ายหลบ
มาตายปั้น
ปล่อยจิตให้อยู่กับเท้าทั้งสอง ลองนึกถึงบุญกุศลของเราบ้างนั่น โรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็จะจืดจางหายไปในที่สุด เจ้า โรคภัยไข้เจ็บน้อย อาหารที่กินอยู่กินก็ย่อยง่าย ทนต่อการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา ทนต่อการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา เดินจงกรมได้1 ชั่วโมง เราก็สามารถนั่งสวดมนต์นั่งฟังธรรมได้เป็นชั่วโมง โดยที่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยเลย ใครที่ชอบพูดว่าปวดแข้งปวดขา
ชูสามนิ้วไงเป็นไง
ต้องสังเกตเถอะ
พูดภาษาไทยอยู่
แต่ละมือแต่ละมือเข้านางหลายตัว
โน
เดิน หรือว่าเดิน
ฝนตกเผื่อที่นี้แดดออกไปปั้น แดดออกก็ไม่ตกที่
ที่ป่วยแต่ย้อนบ่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ คนต่อเดินทางไกล โรคภัยไข้เจ็บน้อย อาหารที่ยิ้มกินกินก็ย่อยง่าย ทนต่อการนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา ประการสุดท้าย สติปัญญาเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีวันเสื่อมคลาย อันนี้ได้จากการเดินจงกรมของเรา ที่เรียกว่ามีประโยชน์อย่างนี้ ต่อไปเดินจงกรม มีอยู่ด้วยกัน3 ลักษณะ
โยมเคยกันไว้จะร้อย
ล ลักษณะที่หนึ่ง เรียกว่าเดินจงกรมเพื่อบังคับจิต ลักษณะที่สอง
พระเนปาลพระเนปาล
เรียกว่าเดินจงกรมเพื่อปลุก
ครูบาหวังเฉา
จิตวิญญาณหรือว่าเพื่อปลุกใจ เดินจงกรมในลักษณะที่สาม เรียกว่าเดินจงกรมเพื่อพิจารณาธรรมะ
โอมยงใจทั้งใจเธอไม่ทั้งใจทั้งใจ
ว่าครูบาหวังเฉา
เดินจงกรมเพื่อ
ครูบาหวังเฉา
อง
ฝึกจิต
ดอลมะ
เพื่อบังคับจิต
ดอลมะ
ก็คือเดินพยายามให้เหมือนกับ
เนี่ยองดอลมะอันนี้อะไรละมะ
คนส่วนมาก ปล่อยให้จิตบังคับตัวเอง
นี่ได้ละมะ
เมื่อจิตบังคับตัวเอง
อันนี้ดอลมะ
แทนที่จะได้ตามที่ตนปรารถนาก็ไม่ได้
โอ้ตัวเตื้อ
องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตัวรู้ไม่ได้แล้วคนตาลังนี่
ในครั้งที่พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆไม่ใช่พระปราง พระพุทธรูปของเราที่นั่งอยู่ ปรางนี้เรียกว่าปางสะดุ้งมาร ถ้าพระองค์ไม่บังคับจิตของพระองค์ พระองค์ก็จะต้องลุกจากสมาธิไปแล้ว แต่เพิ่นบ่ยอมเด้ จิต เพิ่นก็พูด ในเมื่อเรามีความมั่นใจว่าการทำอย่างนี้แหละ ทำให้เราพ้นทุกข์ การทำอย่างนี้แหละ จะทำให้เราประสบกับความสุขนิรันดร เช่นเดินจงกรมก็ดี สวดมนต์ก็ดีนั่งสมาธิก็ดี การกระทำอย่างนี้ใช่ไหม ที่เราทั้งหลาย
เดินจงกรมเดินจงกรมครับเดินจงกรม
ด้วยบุญบารมีที่ส่งเสริม จึงทำให้เรามีโอกาส มาทำกิจกรรมอย่างนี้ในวันนี้ได้อีก นะ ต่อมาเดินจงกรม เพื่อฝึกจิต
มาหลับกันนะไม้เบี้ยเลย
จิตเรานี้หลับไหลมา
มาหลับกันลงโกล
หลงไปแล้ว
มัดหอบเลย
แล่นไปน้ำลูกน้ำหลาน แล่นไปน้ำไห้น้ำหน้า ภิกษุทั้งหลาย คนมีวัวก็ร้องไห้กับวัว คนมีไร่มีนาก็ร้องไห้กับไร่กับนา ซุ่มมีลูกมีผัวก็ให้น้ำลูกน้ำผัว
นี่ก็เป็นที่พักโยมนะครับ กันบริเวณเขตไว้
การในการทำงานของจิตเราหลับไหลมานานแล้ว ต่อไปนี้เราก็ปลุกจิตเราขึ้นมา
นี่ที่พักของโยม
โอ้ยแต่กี่บอกเลยแล้ว สวดมนต์ก็บ่นำฟังธรรมก็บ่รู้
นี่ก็หม้อต้มยาของโยมนะ
บุญยางกายหน้าบ้านก็บ่เคยใส่บาตรใส่หยัง
ใครจะมากินก็ได้ครับ แก้เข็ดแก้เมื่อย
ตอนนี้จิตตื่นแล้ว สุขจิตสุขใจเรา
นี่หมาทางอีสานนะ
เป็นบุญเนาะ พ่อกับพระศาสนา จิตใจเราเป็นอย่างไร คนเมื่อก่อนนั้นอ่านหนังสือไม่ออก
นุลูกเดนมาจากการ์ตูนนั่นเดนก้านครับ
แต่เขาอ่านจิตอ่านใจออก
เดนก้านทำมาเดนก้าน
เหมือนปู่ย่าตายาย ย้อนเฮามีกินมีใช้ก็ย้อนบุญย้อนทานเฮานะ
นี่ควายครับ
ก็เลยมีความ
ควาย
อย่างนี้เรียกว่าเดินจงกรมเพื่อปลุกจิตปลุกใจ
นี่ก็เป็นที่พักของพระปริวาส
ทำใจให้อาบน้ำ
อยู่บริเวณนี้
ในอดีตก็มีมาแล้ว พระอรหันต์องค์หนึ่ง
ฝนไม่ตกเลยครับทางพระ
คือท่านพระโสนะ ท่านพระโสนะที่เป็นลูกเศรษฐี พ่อแม่ก็ให้เฮ็ดอย่างแล้ว มือก็อ่อนตีนก็อ่อน อ่อนจนขนขึ้นเต็มตีน พระราชาพิมพิสาร ปรารถนาจะเห็นทางเสียงเขาเล่าลือ
พระทิเบตครับพระทิเบต
โสนะกุลบุตร มีขนขึ้นที่ปากเขา จึงมีรับสั่งให้เข้าเฝ้า ฝ่ายพ่อกับวงลูก การเขาหาเจ้าหาหน้าอยู่ไม่ยากเด้อ ลูกเอ้ย ทำไปหอดแล้วให้เจ้านั่ง ในท่าใดก็ได้ อันเป็นให้พระองค์ได้กินโดยที่บ่ต้องออก ในจุดนี้เราจะเห็นได้เลยว่าคนที่มีท่าทีจะกิน ในเมื่อ พระราชามหาอำมาตย์ปรารถนาจะดูอะไรไม่ต้องรอให้สั่ง โสนะกุลบุตรก็ไปนั่งในที่
ที่ปริวาสครับ เขตของป่าปริวาส
เจ้าโพธิสัตว์จะมองเห็นป่าเขาอยู่ พระราชาได้เห็นขนที่ขึ้นฝ่าเท้าแล้วก็สรรเสริญว่าโอ้ มานพนี้เป็นบัณฑิตหนอ หรือเป็นบัณฑิต จึงได้ต้อง ออกคำสั่งว่าไหน ได้ยินว่าเธอมีฝ่าเท้า มี ขนใช่ไหม ไหนลองเอามาให้ดูซิก็ต้องบอก
นี่เป็นที่ของพระ
ฉันใดก็ฉันนั้นพุทธบริษัท
ปริวาสนะครับ
ถ้าเข้าถึงศาสนาแล้วก็จะเต็มไปด้วยปฏิภาณไหวพริบ คำว่าปฏิภาณไหวพริบของพุทธศาสนานั้น เป็นปฏิภาณไหวพริบเพื่อจะออกจากทุกข์นั้นก็ตาม เป็นปฏิภาณไหวพริบเพื่อที่จะช่วยปลดทุกข์ให้เพื่อนร่วมโลกได้อีกก็ตาม ซึ่งต่างจากปฏิภาณไหวพริบ ของคนพาลทั้งหลาย พระโสดาบันได้ขอบวชกับพระพุทธเจ้า บวชแล้วปรารถนาจะเป็นอรหันต์ ตั้งใจเดินจงกรม ราวกับไฟพระธาตุ ความเพียรหนักโทษยาวเป็นปีเป็น เหมือนกับ
ครูบาหวังเขียว
ต้องตาม จิตตอนนี้เป็นอย่างไร นี่แหละที่เรียกว่าเห็นธรรมเห็นธรรม ตาทิพย์หูทิพย์ก็เป็นอย่างนี้ ตาทิพย์ก็เห็นจิตเจ้าของ มองเห็นใจตนเอง จิตเย็นจิตสงบ ก็เห็นของเราอย่างนี้ ต่อมาการเดินจงกรมเพื่อพิจารณาธรรม เดินจงกรมเพื่อพิจารณาธรรม ก็คือพิจารณาความจริง ทั้งภายในและภายนอก พิจารณาภายนอก
ยิ้มมั่งไงครูบา
เดินเหยียบบนดิน องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ในแผ่นปฐพีนี้ ไม่มีเลย ที่ไม่ใช่กองกระดูกเรา เอาเข็มจิ้มลงไปแล้วเนี่ย ยาวๆนี่แต่กระดูกเจ้าของคนว่า เม็ดโพเม็ดไทรที่ว่าจบ ยังไม่เท่ากับหัวกะโหลกเราหล่นลงดิน น้ำตาที่เราไหลริน น้ำในแม่น้ำโขงยังน้อยกว่าคนว่า เอาโขงชี้มูดมาร่วมกันแล้ว ก็ยังน้อยกว่าน้ำตาเฮาไหล ให้พ่อลูกตาย ให้พ่อผัวด่า จักแล้ว ตัวสีเศร้าคนว่ากัน นี่ การเดินจงกรมที่พิจารณาอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเรายังไม่เห็นความจริงอย่างชัดเจน อย่างน้อยก็ทำให้จิตของเรานั้น มีสมาธิ มีความสงบ ตามเหตุปัจจัย อ้าวบัดนี้เบิ่งภายนอก ยางไปเห็นใบไม้เขียวๆโอ้ยใบไม้
ไลฟ์สดที่ไหน
เลยสดเลยสด
เขียวๆนี่ กระซำเฮาเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเล็กเป็น
ว่าวัดนั้นวัดนี้นี่ไหมวัดหนองว่าเท่า
ได้เขารู้ทั้งนั้นนี่ครูบาพูดเลย
น้อย เห็นอันใดก็เป็นตาเบิ่งตาแย่
เขารู้ทั่วโลกเลยนี่
เป็นเครื่องเชิดหน้าวงตระกูล
ขณะนี้
เขียวสดใส
ชาวพุทธกำลังเดินธุดงค์
เห็นใบไม้เขียว
วัดหนองว่าเท่า
เอามองมาอีก เห็นใบไม้เหลือง
พระทั้งหมด
โอ้ยชีวิตเท่านี้เนาะ
109รูป
ยามสิหล่นลงย่ามใด
โยมคนไหน อยากจะมา
60 70แล
บ้ริจาคน้ำปานะ
ว ปีหน้าที่ได้มายางน้ำกันอีกบ่
เชิญได้ที่วัด หนองว่าเท่า
นับอย่าเด้
อำเภอพยัคฆ์
อ
ตำบลหนองบัว
เนี่ยพิจารณาอย่างนี้
จังหวัด ศรีธรรมราช
แล้วเบิ่งใบไม้
มหาสารคาม
เห็นใบไม้แห้ง้
โอ
จะโอ้คนไม่มีศีลไม่มีธรรม
มันเคย อยู่ศรีธรรมราช เลยมหาสารคาม
จิตใจมันก็เหี่ยวแห้ง
เชิญนะญาติโยมนะ
จะ
ผู้มีใจบุญสุนทานทั้งหลาย
ใบไม้เนาะ โชคดีเนาะที่เรามีศีลมีธรรม
เชิญมาบริจาคน้ำปานะ
นะ
อาหาร
พิจารณาอย่างนี้บ้าง
ถวายพระภิกษุสงฆ์
ต่อมาพิจารณาภายในลึกเข้าไปอีก
ที่มาเข้าปริวาส ที่วัดหนองว่าเท่า
พิจารณาเรื่องบุญเจ้าของ
อ๋อเลิกครับก็เลิกแล้วครับ
เบิ่งบุญเจ้าของเฮ็ดหยังไว้แด่ ตื่นเช้าได้ใส่บาตร ตื่นเช้าได้ใส่บาตร ได้มาปฏิบัติธรรมนำเพิ่น
พอแล้วพอแล้วตรงตรงนี้
ได้บริจาค ขุดน้ำบ่อก่อศาลา ทำ
ครูบาครับครูบาเจ้าวาด
ท่อผ้าไหมผ้ามอมท่อเสื่อท่อสาดนึกถึงของตัวเองบ้าง
วัดกุมวาปี
มารเอ้ย เธออย่าเข้าไปเลย ตราบใดที่สาวกของเรายังเสวยผลบุญอยู่ เธอเข้าไปเธอก็เจ็บตัวเปล่า ทุกวันนี้ที่เรามีทุกข์
นี่ครูบาพันธ์ครับอยู่ปามหนึ่งครับ
ทุกวันนี้ที่เรามีความเดือดร้อนวุ่นวายในจิตในใจ
ศิษย์จันน้อยนี่ ครูบาเพียงครับ
เราไม่ค่อยนึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำไว้ เพราะฉะนั้นในบทแผ่เมตตาตอนสุดท้าย ท่านจึงกล่าวไว้ว่า ทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชแห่งบุญทั้ง10ป้อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด ถ้าตราบใดที่เรายังระลึกถึงบุญถึงกุศลอยู่เสมอ
ครูบาพงครับปามสามมาจากสตูลครับครูบาพง
บุญก็จะอยู่กับเรา โบราณเพิ่นว่า บุญนั่น อัศจรรย์เหลือหลาย นึกเห็นย่ามใดก็อยู่ในจิตใจย่ามนั้น ความสุขล้ำมีบุญนำแก่น ที่แล่นเหนือล่องใต้บุญนั่นกับคำสู้
ครูบายาวครูบายาว
บุญนั่นกับคำสู้
<laughs> เดี๋ยวตกแล้วใช่ไหม
เนี่ยก็ลองพิจารณาอย่างนี้
เนี่ยยาวนายงเลย
คุณโยงเดี๋ยวไปรวมมันเดี๋ยวนะ
พระพุทธเจ้า
ยาวนายง
ไม่ได้นี่ก็เดี๋ยวนะ
พิจารณา เดินไปแล้ว
อาจารย์ยงครับอยู่จังหวัดตรังครับ
เอาหัวปฏิ
ได้หลัง
วัดอะไรเนี่ย
ตักที่ดินขึ้นมา
ปักเมืองรัตนาภิมุข
วัด
ถามพระทั้งหลายว่า
รัตนาพิมุกเดี๋ยวตามมั่งเดี๋ยวใต้นี่ปะนี่
ภิกษุทั้งหลาย
ใต้โบกข้าวไหมข้าวนี่
ดินที่ติดปลายเล็บเหล่านี้ กับดินที่อยู่ในแผ่นปฐพีนั้น
นี่ดูครับคนใต้ดูมั่งอันนี้อะไรคุณลุงอายุ 80 มันก็ยังปฏิบัติธรรมครับ
อันไหนมากกว่ากัน พระก็พากันตอบว่าพระเจ้าข้า
เห็นน่าเป็นตัวอย่างนะทีนี้นะ
ดินติดปลายเล็บพระพุทธเจ้ามีน้อยเดียว
ดูครับ หนุ่มน้อยทั้งนั้นเลยครับ มาปฏิบัติธรรมครับดู
บัดดินอยู่แผ่นปฐพีนั้นมีหลาย ดูกระภิกษุทั้งหลาย คนที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี้
ไปรม
เท่าดินที่ติดปลายเล็บเรานี่แหละ
ดูมั่งคนใต้ดูมั่ง
ส่วนนอกนั้นไปเกิดเป็นอย่างอื่น
สาธุสาธุ
ตายเป็นอย่างไรกันสั้น นั่น
ไม่ข้าวกี่คนเนาะ
ในอดีตมีสามเณร
เอาอยู่
ไม่รู้
องค์หนึ่ง
มาเรื่อยๆ
เดินตามอุปัชฌาย์ไป
มา เอาไปข้างใต้ก็มาเก็บเลย
แม่ขาวครับ
บางตำนานก็ว่าชื่อสามเณรบัณฑิต
ประมาณ 80ได้ครับ
อะไร
บางตำนานก็ว่าสามเณร
เดี๋ยวนะมานี่ก่อนนะ
เจ้า
ติสะ
เดี๋ยวนะมานี่ก่อนเทศไหม
อันใดก็สร้าง สามเณรองค์นี้ได้เดินตามพระสารีบุตรไป ย่างไป ย่างไป ไปเห็นเขาปิดน้ำใส่เหนียง
ยาวกันตรงนี้เนาะ
ปิดน้ำใส่เหนียงบังคับน้ำเข้านา
ไหน
ปุ๋งเลย
นู่นไม่เอาไม่เอา
สามเณรเห็นดังนั้นก็ถามอุปัชฌาย์ว่า
มาก็ปลานะ
อาจารย์ครับ
หน่อยเป็ดทิพ
นะ
ปลาเป็ดเป็ดปลาเป็ดทิพเจ็ด
เขา
88
เป็ดปลาเป็ดทิพเป็ด แถวยาวเลยไปก่อนกับแถวยาวอีก
ครับสำหรับทีมงานบริวารเรา ในวัดป่ายางใหญ่นะครับอาจารย์ ครูเป้ อาจารย์เป้ จัดทุกปีครับ28 กุมภาพันธ์ถึงวันที่10 มีนาครับ ใครว่างเอาไปนะครับ ถ้าออกจากนี่แล้วหลังจากปีใหม่แล้วก็มีงานนะครับงานปริวาสเหมือนกันนะครับ คงจะจัดอีกนะครับปีนี้ ทับประจิกนะครูบาอาจารย์ครับทับประจิก
ครูบาวังเฉาครับครูบาวังเฉา ครูบาวังเฉา
ครับ
นิ้วโตหัว
นั่นครับม่นผมไปเป็นแม่งานครับ
นิ้วโต
ทับประจิก
โอ้ที่ก็ทิ้งช่วง文起
เราเป็นนางคนน้ำมนต์นะไปเป็นแม่งานเลย จัดมา6 ปีนะครับปริวาสทับประจิก
你好，
ปีกายนี่ลดไล่
你好，你好，
ปีกายแล้วอยู่16 นะครับ
我们特推东会车了没东追，我们东追，我们东追车了没东追。
ปีแรกๆประมาณ 40-50 เลย ปี2ก็ 40
Stop, stop. อ๋อ stop
รถมาเรื่อยมาปีนี่โควิดเนี่ยครับรถแห้ง
stop.
ปีนี้ก็บ่แน่นอนนะ
แม่ขาวเท่าไหร่ได้
ครูบาอาจารย์
เกือบร้อยกันนะ
ลูกได้อยากไป รวมกันก็นิมนต์นะครับ ทับประจิกนะให้เป็นปริวาส
你好，好丑。
จัดแบบง่ายๆนะครับ รูปแบบกันอันเดียวกันนี่นะครับ
นี่หลวงตาอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
ออกตนญาติโยมให้อยากไปก็ไปนะ
อยู่จังหวัดอะไร
ไปทางไหนก็ไปทางนั้น
ขแม่
ฮะ
ขแม่
จังหวัดสุรินทร์ครับหลวงตาอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ปริวาส
วัดอะไร
ไปทางไหนไปทางนั้น
ก่อแก้วยานนาวา
วัดก่อแก้วยานนาวา
แต่อย่าลืมงานนะอาตมาเด้อ
มาเที่ยวได้นะครับคนใต้ครับ
คิดหอดคิดถึงก็ไปนะปีว่าหันก็บ่ได้จัด งานผมงานปฏิบัติธรรม
พูด
ปีว่าหันกับโควิดมายาม ปีนี้นะครับ
นี่ก็อยู่สุรินทร์ครับ
โควิดมายามเลยบ่ได้จัดนะเพิ่น
ชื่ออาจารย์อะไรเนี่ย
โควิดกับเจ้ากรรมก็ไปที่ไปถึงบ้านน้องหูอีกบัด
เซ่เซ่
ชื่อมา
เซ่
เลยดังเลยบัด
เซ่
นะฮะ
เซ่
ระดับสารคามเลย
เซ่ ยาก
แต่ในข่าวมันกักตนกักโตมันหูกันเขาก็ น็อกดาวน์กัน
ครูบา
ล็อกดาวน์ไว้เลย
พอพอทรู
ผมก็ได้
อยู่สุรินทร์อยู่สุรินทร์ครับติดเขมรครับ
ครับก็นั่งภาวนานะอีกสัก10 นาทีนะ
ปูเซ่
จะได้ทำวัดนะครับ
จอมกำมังเวทเมืองสุรินทร์ครับ
บอกว่า ปูเซ่
ครับทีมงานปริวาสก็ วัดป่ายางใหญ่นะครับท่านอาจารย์เต้นะครับ ครูบาอาจารย์รูปใดเคยไปแล้วอยากไปสัมผัสอีกก็นิมนต์นะครับ
หลวงตาไปไหมไปรันไปไหมรันเรือ
กำหนดการก็นี่นะครับ
ฮะ
ท่านเขียนเอาไว้
ไปไหมประตูนะ
ไป ออกพรรษาก่อน
ชวน คนพยัคฆ์นะครับ
อืม
งานปริวาสต่อไป